ตามข่าวลือที่ว่าไว้ก็ OG นะครับผมประกาศตัวผู้เล่นที่จะไปทำการแข่งขัน Major ที่สต็อกโฮล์มนะครับผมก็เป็น Misha นะครับผมกับ Chuvash นะครับที่เป็นสองผู้เล่นจากรัสเซียนะครับผมที่ทำวีซ่าไปสวีเดนไม่ผ่านนะครับผมก็ส่งผลให้ทาง OG นะครับผมได้เอาอดีตผู้เล่นเก่านะครับผมที่ retire ไปหลายรอบเหลือเกินนะฮะแล้วก็กลับมาหลายรอบเหลือเกินอย่าง Ceb นะครับผมมาเล่นในตำแหน่ง POS ห้าแทน Misha นั่นเองนะครับผมและส่วนโค้ชนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็น Notail นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนที่ผมงงก็คือ Notail ตำแหน่งหลักของเขาคือ POS ห้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าทำไมคุณถึงเอา Ceb ไปเล่นนะฮะเอออันนี้ผมว่าน่าจะสลับกันน่าจะส่ง Notail ไปเล่นส่วนให้ Ceb มาเป็นโค้ชนะครับผมหรือเขาอาจจะอยากลองอะไรใหม่ๆก็เป็นได้นะครับผมแล้ว Line Up OG นะครับผมโพสต์หนึ่งก็จะเป็นยูรากิเหมือนเดิมนะครับผมโพสต์สองก็ บี ซี เอ็ม นะครับโพสต์สาม เอ ที เอฟ โพสต์สี่ก็ไทกะส่วนโพสต์ห้าก็เป็นเซฟนั่นเองนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับผมแฟนๆ OG นะครับผมผมก็จะรอดูว่าเซฟจะโชว์ศักยภาพได้เต็มที่เหมือนกับตอนเล่น offlane หรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆ OG ติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไปด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ